พลพร้อมแล้วครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับเวลาที่เราพูดถึงเผือกนะครับภาพเมนูคาวหวานต่างๆเนี่ยลอยขึ้นมาเต็มหัวไปหมดเลยนะครับเนื่องจากว่าเผือกเนี่ยหาซื้อง่ายมีราคาไม่แพงแถมมีรสชาติที่อร่อยคนจึงนิยมนำมาปรุงเป็นอาหารคาวหวานนะครับในวันนี้เราจะทำเมนูเผือกเช่นเดียวกันครับหลายๆเมนูอาจจะเป็นเมนูที่คุณรู้จักกันดีแล้วแต่อีกหลายๆเมนูก็เป็นเมนูใหม่ที่พลดัดแปลงขึ้นมานะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเข้าครัวปรุงเมนูเผือกพร้อมกับพลเลยดีกว่าครับพูดถึงเผือกเนี่ยนะฮะวางอยู่หน้าพลเนี่ยเป็นกองๆเนี่ยหลายๆคนก็จะมีความรู้สึกว่าไม่อยากทานน่ะมันดูแล้วมันเป็นแป้งมันดูแล้วเป็นคาร์โบไฮเดรตทานแล้วอ้วนไม่เหมาะกับการลดน้ำหนักมีแต่ที่จะให้พลังงานสูงๆจริงๆแล้วต้องบอกว่าอย่างนี้ครับอาหารทุกอย่างเนี่ย มันมีคุณค่าแต่เราจะต้องทานให้เหมาะสมนะครับอย่างเผือกเนี่ยนอกจากให้พลังงานแล้วมีคาร์โบไฮเดรตแล้วเขาก็มีโปรตีนมีโพแทสเซียมมีฟอสฟอรัสนะครับนอกจากนั้นยังมีวิตามิน B1 วิตามิน C มีธาตุเหล็กมีฟลูออไรด์ด้วยนะครับเวลาที่เราทานเผือกเป็นประจำเนี่ยฟันของเราก็จะแข็งแรงครับเมนูแรกจะเป็นเมนูของหวานสไตล์จีนๆนะครับผมจะทำเผือกหิมะครับ ก่อนอื่นเราทำความสะอาดเผือกนะฮะและหั่นเป็นท่อนๆแล้วก็ตั้งน้ำมันนะครับหลายๆคนพอเห็นกระทะพลแล้วอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะใบนี้เนี่ยคุ้นๆนะครับจริงๆแล้วใบนี้เนี่ยนะครับเป็นส่วนล่างของซึ้งหรือลังถึงนั่นเองนะฮะลองดูไปทางด้านนั้นนะครับถ้าเอาตัวนั้นมาประกบแล้วข้างล่างใส่เป็นน้ำเนี่ยครับก็สามารถใช้เป็นลังถึงได้ด้วยแต่ตอนนี้พลใช้เฉพาะส่วนล่างเท่านั้นนะครับเราจะเอาเผือกลงไปทอดครับทอดเป็นเวลา5นาทีนะครับให้เผือกสุกดี พลพรรคนักปรุงของเรานะครับปีนี้เราเข้าสู่ปีที่ 6 แล้วครับและเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจความอบอุ่นที่แฟนๆมีให้กับรายการเรานะครับปีนี้พลพรรคนักปรุงจับมือร่วมกับการท่องเที่ยวมาเก๊าประจำประเทศไทยนะครับเราจัดกิจกรรมจะพาคุณผู้ชมไปมาเก๊าแบบ Exclusive กับพลเลยนะครับกับทริปที่มีชื่อว่ามาเก๊าชวนชิมพลชวนไปครับซึ่งทริปนี้นะครับต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเพราะว่านอกจากพลจะพาไปเที่ยวยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของมาเก๊านะครับซึ่งหลายๆสถานที่เนี่ยนะครับเขาก็จะมีหลายๆวัฒนธรรมผสมผสานมานะฮะทำให้เราได้เห็น ที่มาประวัติศาสตร์ของเขาว่าเป็นอย่างไรนะครับนอกจากเที่ยวกันแล้วนะครับเราต้องอิ่มท้องด้วยและไม่ได้อิ่มท้องอย่างธรรมดานะครับอิ่มท้องแบบอร่อยและน่าสนใจเพราะเราจะไปดูเรื่องวัฒนธรรมอาหารของเขานะครับเขามีทั้งอาหารจีนอาหารที่เรียกว่าแมงกานีสและอาหารโปรตุเกสด้วยนะครับอร่อยแน่นอนไปกับพลนะครับอย่าพลาดนะครับเหลือเวลาอีกไม่นานอยากจะรู้ว่ากฎกติกาของเราเป็นยังไงนะครับเข้าไปที่ www.polfoodmafia.com หรือว่า Facebook Fanpage ก็ได้นะครับของพลพรรคนักปรุงครับเอาละครับอย่ารีรอนะฮะครบ5นาทีแล้วเผือกของเราก็ใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะตักเผือกเนี่ยขึ้นมาพักไว้ก่อนนะครับ เราคอยให้กระทะอุ่นขึ้นนิดหนึ่งนะครับไม่ต้องล้างครับ แค่เอา กระดาษนะครับ เช็ดไขมันออกครับใช้น้ำตาลครับที่จะเอามาทำให้เป็นหิมะฮะ น้ำสะอาดนะครับไม่ต้องเยอะครับ สักประมาณ4ช้อนโต๊ะแล้วเราก็ จุดไฟครับเคี่ยวให้น้ำตาลละลายก่อนนะครับเวลาที่ฟองเขาเล็กๆเนี่ยแปลว่าเขายังไม่ค่อยเหนียวเวลาที่เขาเหนียวเนี่ยฟองเขาจะใหญ่ขึ้นครับเราลองโยกดูนะฮะเหนียวขึ้นแล้วครับพอเหนียวขึ้นแล้วนะครับเราเอาเผือกที่เราพักไว้เนี่ยครับ ทยอยใส่ลงไปเลยครับ เขย่าไปเรื่อยๆนะครับเอาช้อนไม้ตะหลิว2อันเนี่ยนะครับ ค่อยๆเคล้านะครับให้น้ำตาลเคลือบทั่วๆนะครับเดี๋ยวน้ำตาลเนี่ยครับจะค่อยๆตกผลึกครับระหว่างที่ตอนช่วงที่ตกผลึกนะครับเราต้องพยายามแยกชิ้นเผือกเนี่ยไม่ให้ติดกันนะฮะ น้ำตาลเคลือบแล้วนะครับตอนนี้กำลังจะค่อยๆตกเป็นผลึกแล้วครับ ปิดไฟเลยครับผมพอเป็นเกล็ดน้ำตาลเคลือบแล้วนะครับต้องรีบเอาออกจากกระทะนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะได้เผือกคาราเมลแทนนะครับและระหว่างที่ยังร้อนๆอยู่นะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือต้นหอมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่จานสวยๆครับ จัดใส่จานสีสวยๆนะครับเรียบร้อยแล้วครับเป็นเมนูแรกง่ายๆวันนี้ที่นำมาฝากนะครับกับของหวานที่มีชื่อว่าเผือกหิมะครับ มาทำอาหารจานพาสต้ากันบ้างดีกว่านะครับแต่เวลาที่พูดถึงพาสต้าหลายๆคนอาจจะคิดว่าพลจะทำเมนูแบบอิตาเลียนหรือเปล่าไม่ใช่ครับเมนูนี้เป็นเมนูสไตล์ญี่ปุ่นครับผมจะใช้เส้นพาสต้าที่มีชื่อว่าคาเพลินี่ครับคาเพลินี่เนี่ยเขามีความหมายถึงผมของนางฟ้าหลายๆคนก็จะรู้จักเส้นนี้ในนามของ Angel Hair นั่นเองนะครับซึ่งเราจะนำมาใช้แทนเส้นโซบะครับแล้วก็เสิร์ฟกับเทมปุระที่มีส่วนประกอบของเผือกนะครับซึ่งเทมปุระตัวนี้ครับผมจะขูดให้เผือกเป็นเส้นเล็กๆนำไปผสมกับ หอมใหญ่แล้วก็มีเนื้อกุ้งเล็กน้อยนะครับศัพท์ของเขาเนี่ยเขาจะเรียกว่าคากิอาเกะนะครับจะมีลักษณะคล้ายๆเทมปุระแต่เป็นเทมปุระสับเป็นชิ้นเล็กๆเท่านั้นเองนะครับเราจะรับประทานกับเส้นแล้วเราก็จะมีน้ำซอสแบบรสชาติเข้มข้นเอาไว้จุ่มเทมปุระรับประทานคู่กันนะครับเมนูนี้ก็คือพาสต้าเทมปุระเผือกครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาต้มเส้นคาเปลินี่กันก่อนนะครับน้ำเดือดแล้วใส่เกลือลงไปเส้นคาเปลินี่นะครับเราใช้ทั้งหมด200 กรัมจับเวลาด้วยครับเส้นคาเปลินี่เนี่ยใช้เวลาในการต้มแค่4 นาทีเท่านั้นเองนะครับระหว่างที่เราต้มเส้นคาเปลินี่นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำตัวน้ำซอสครับเวลาที่เราทำซอสแบบญี่ปุ่นนะครับซุปสำคัญมากครับเขาเรียกว่าซุปดาชิใส่ลงในหม้อนะครับใส่น้ำตาลลงไปครับเล็กน้อยพอครับหลังจากนั้นนะครับนี่ฮะเราก็จะต้องมีโชยุนะครับซึ่งตัวนี้เป็นโชยุสีปกติแต่เวลาที่เราทำอาหารญี่ปุ่นนะครับเราจะมีโชยุสีอ่อนมาอีกตัวหนึ่งสาเหตุเพราะอะไรครับบางทีเวลาที่เราทำน้ำซอสเนี่ยแล้วเราต้องใส่โชยุเยอะๆถ้าเราใส่ตัวสีเข้มอย่างเดียวเนี่ยมันจะทำให้ซอสของเราเนี่ยดำมากดังนั้นโชยุสีอ่อนเนี่ยจะให้รสชาติเค็มเนี่ยสูงกว่าโชยุแบบธรรมดานิดนึงในขณะที่สีอ่อนกว่านะครับอย่างละ ช้อนโต๊ะครึ่งครับแล้วก็มิรินนะครับประมาณสัก2ช้อนชานะครับ คนนิดนึงนะครับให้น้ำตาลละลายนะครับแล้วก็เรานำกลับมาตั้งไฟครับผมเส้นคนเป็นระยะระยะนะฮะเขาจะได้ไม่ติดกันนะครับ ได้แล้วครับ4 นาทีนะครับ พาสต้าได้แล้วนะครับเรายกออกจากความร้อนได้เลยครับ แล้วก็ ล้างนะครับแล้วก็สะเด็ดน้ำนะครับ คนเอาน้ำแข็งเนี่ยครับ เทไว้ด้านบนก้อน2ก้อนนะครับให้เส้นของเราเย็นๆครับแล้วก็พักไว้อย่างนี้ครับเอาละละตัวซอสนะครับเนี่ยฮะ น้ำตาลทรายละลายดีแล้วนำออกมาพักนะครับให้ซอสเขาอุ่นๆอย่างนี้ครับตอนนี้น้ำมันของเราเนี่ยนะครับพร้อมที่จะทอดเทมปุระแล้วชามผสมแป้ง ที่ร่อนนะฮะใส่แป้งสาลีลงไปในที่ร่อน ตามด้วยแป้งข้าวโพดครับอันนี้เป็นเบกกิ้งโซดานะครับใส่ลงไปนิดนึงอยากให้ แป้งมีรสปลาแรมปลาแรมจะเกลือนิดนึงก็ได้นะครับใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะฮะสำหรับเกลือร่อนครับแป้งเทมปุระเนี่ยนะครับหัวใจของเขาอยู่ที่ความเย็นแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าเราไม่ต้องคนมากครับแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้แต่ไข่แดงนะครับ แล้วก็น้ำเย็นจัดนะครับ ประมาณสัก200 ml ชั่งเอาก็ได้นะครับใช้อย่างนี้ครับตะเกียบตอกไข่ก่อน ยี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 นะฮะเผือกเราซอยเป็นเส้นบางๆครับ ใส่หอมใหญ่ลงไปเนื้อกุ้งเนี่ยนะครับถ้าเบิกของคนญี่ปุ่นเองเขานิยมใส่2อย่างครับกุ้งกับปลาหมึกนะฮะ แป้งนะครับโรยไปเล็กน้อยเอามือของเรานี่แหละครับคลุกเคล้านะครับให้ทุกอย่างเนี่ยกระจายกระจายกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไป ใส่ในกระทะนะครับแล้วแต่นะครับถ้าเผื่อสมมุติว่าเราทำไม่เยอะเนี่ยนะครับ ผมจะเอาแป้งใส่ลงไปในนี้เลยก็ได้ครับ เอาละ น้ำมันใช้ได้แล้วครับตักลงไปเป็นคำๆนะครับปกติแล้วเราจะตักให้เป็นแบบลักษณะเป็นแพรๆนะครับใส่ลงไปครับใช้ตะเกียบยีนิดนึงนะครับ เทมปุระของพลจะกรอบนิดนึงนะครับเพราะเนื่องจากเราใส่เบกกิ้งโซดาลงไปด้วยนะครับนำขึ้นมาพักครับ หลังจากนั้นก็มาจัดจานสวยๆนะครับ เครื่องที่เราเสิร์ฟนะครับ เวลาที่เขาทานพวกบะหมี่เย็นเนี่ยนะครับเขาก็จะมีหัวไชเท้ามีขิงขูดฝอยมีงามีไข่นกกระทานะครับแล้วก็มีวาซาบินะครับตัวซอสของเราอุ่นๆไว้นะครับ ต้นหอมซอยนะครับ เสิร์ฟกับน้ำซอสอุ่นๆน่ารับประทานมากๆครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูที่มีส่วนประกอบของเผือกดีๆครับกับพาสต้าเทมปุระเผือกครับ ของหวานแบบไทยๆสูตรนี้นะครับต้องบอกว่ารับประทานแล้วอิ่มท้องครับเราจะทำข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกครับ ข้าวเหนียวปิ้งนะครับก็ต้องใช้ข้าวเหนียวครับผมใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูพันธุ์ดีที่เรียกว่าอะไรครับถูกสุขลักษณะนะครับในการทำเนี่ยเราจะต้องเอาข้าวเหนียวไปแช่ในน้ำซะก่อนซึ่งเพื่อการประหยัดเวลาพลแช่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับประมาณสัก6ชั่วโมงก็ใช้ได้แล้วนะครับ กอง ข้าวเหนียวที่พลใช้เนี่ยนะครับเป็นข้าวเหนียวพันธุ์เขี้ยวงูเป็นข้าวเหนียวที่ดีนะครับและที่สำคัญก็คือว่าเราเลือกข้าวเหนียวที่มีบรรจุภัณฑ์ที่ถูกสุขลักษณะด้วยนะครับเอาแล้วล่ะครับเราเอามาใส่ตัวผ้านะครับแล้วเราก็ห่อครับ นะฮะ การที่ใส่ผ้าเนี่ยก็ทำให้ยกง่ายนะฮะทำงานสะดวกนะครับล้างถึงน้ำร้อนแล้วนะครับนอกจากนั้นนะครับผมก็จะเอาเผือกใช้เวลาใกล้เคียงกันนะครับ20 นาทีครับ นึ่งทั้งสองอย่างให้เรียบร้อยเลยระหว่างที่เรานึ่งข้าวเหนียวนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำ น้ำกะทิที่เราจะใช้มูลข้าวเหนียวนะครับผมใช้นี่ กะทิแบบที่มีกลิ่นหอมของใบเตยนะครับใช้ทั้งหมดถ้วยครึ่งครับ นำมาตั้งไฟครับใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็ตามด้วยเกลือครับน้ำมูลเดือดแล้วนะครับน้ำตาลทุกอย่างละลายดีหมดแล้วผมยกออกจากความร้อนเลยนำมาพักเนี่ยครับจะได้เย็นตัวได้รวดเร็วขึ้นเพื่อให้ข้าวสุกเท่ากันดีนะครับเดี๋ยวเราจะกลับด้านข้าวเหนียวนิดนึงนะฮะ แล้วก็นึ่งต่ออีก10 นาทีครับเผือกนะครับจะสุกก่อนข้าวเหนียวนะฮะเราเอาเผือกออกมาก่อนก็ได้ แล้วก็บดครับผมหลังจากที่บดเสร็จนะครับเราก็เอาเผือกมานะครับแกงนี้ครับ เวลาที่เราผ่านตะแกรงนะครับเผือกเราก็จะเนียนกริบเลยนะครับข้าวเหนียวผมก็เสร็จแล้วเช่นเดียวกันนะครับข้าวเหนียวเรากำลังร้อนๆครับปิดไฟนะฮะพลิกด้านก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เปิดออกครับข้าวเหนียวนะครับลงไปเบาๆนะครับ คนนิดนึงครับ ปิดฝาไว้แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยนะครับพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องในขณะที่เราพักนะครับเดี๋ยวเรามาทำตัวไส้เผือกกวนกันดีกว่านะครับเผือกของผมเรียบร้อยแล้วนะครับเราใช้กะทิที่เหลือเนี่ยครับอีกครึ่งถ้วยใส่เกลือลงไปเล็กน้อยเราใช้น้ำตาลค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งน้ำมันนะครับน้ำมันเราใช้25 กรัมก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็คอยให้ทุกอย่างเนี่ยเดือดนะครับเดี๋ยวคนนิดหนึ่ง ส่วนประกอบเดือดแล้วเผือกนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าใช้ได้แล้วเขาจะหนืดขึ้นเรื่อยๆพอเนื้อสัมผัสเริ่มเหนียวรวมกันเป็นก้อนเดียวกันแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อมาก็คือว่าเราจะทำให้เขาเหลวอีกทีนะครับโดยการใส่เนย เป็นก้อนจับกันดีแล้วนะครับพอเลยครับเดี๋ยวเราขึ้นมาพักนะครับ ตอนนี้นะฮะเราก็ลองมาดูที่ ข้าวเหนียวมูนของเรานะครับก็แต่เรามาดูกัน นะครับน้ำหายไปหมดเลยนะครับ เอาละละ เดี๋ยวเราจะเอาไปย่างนะครับการย่างเนี่ยถ้าเผื่อบ้านใครมีเตาถ่านเนี่ยเจ๋งสุดๆครับที่บ้านผมไม่มีผมก็จะใช้เตาอบแทนนะครับโดยการที่เราใช้โปรแกรมย่างก็คือเปิดแต่ไฟบนนะครับเอาร้อนสุดไปเลยครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆมาห่อใบตองทีละชิ้นกันครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาใบตองนะฮะ2ใบนะครับแล้วเราก็เอาข้าวนะครับ แล้วก็เผือกนะครับเป็นไส้ตรงกลางแล้วก็ข้าวปิดด้านบนอีกนิดนึงนะครับเราก็กดให้เข้ารูปทรง แล้วก็ห่อครับง่ายๆนะครับไม่ต้องคิดมาก อาจจะเก็บปลายนิดนึงให้สวยๆนะครับไม้กลัดครับ ตัดชายทั้งสองด้านนะครับเพื่อความสวยงาม เอานะครับก็ทำซ้ำนะครับห่อง่ายๆไปเรื่อยๆจนหมดครับเสร็จแล้วนะครับใช้ไฟย่างด้านบนอย่างเดียวนะครับแล้วก็นำเข้าไปย่างครับ ระยะเวลาเนี่ยขึ้นอยู่กับเตาอบเราเพราะฉะนั้นให้เราลองสังเกตดูนะครับกลิ่นหอมมากๆนะครับ มันจะร้อนมากนะครับ เดี๋ยวเราจัดเข้าจานสวยๆ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูที่มีส่วนประกอบหลักเป็นเผือกนะครับกับเมนูแบบไทยๆที่มีชื่อว่าข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกครับ เมนูสุดท้ายนะครับเป็นของหวานสไตล์ไทยๆที่พลประยุกต์เองนะครับซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากลูกชุบนะครับส่วนประกอบมีไม่เยอะหน้าตาน่ารัก เรามาเริ่มต้นจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นวุ้นที่เราเอาไว้ชุบนะครับ ผมทำน้ำดอกอัญชันนะครับ ซึ่งเข้มข้นใส่ดอกอัญชันลงไปเยอะๆ แล้วก็ต้มนะครับ เสร็จแล้วเราใช้ผงวุ้นโรยไปให้ทั่วๆนะครับ แล้วเราก็พักไว้นะครับ ส่วนประกอบต่อไปนะครับ เราก็จะมีเผือกนะฮะ ซึ่งอันนี้เป็นเผือกที่เราไปนึ่งให้สุกแล้วก็บดให้เนียนดีนะครับ เราจะปรุงความหวานง่ายๆนะครับ โดยการใช้ white chocolate compound ครับจะบอกว่า white chocolate compound เนี่ยนะครับทำได้หลายอย่างมากๆ ก็คือทำหน้าที่เหมือน white chocolate ทั่วไป ให้ความหวาน ให้รสชาติที่หอม ให้รสชาติของ white chocolate แล้วก็ยังสามารถเอามาประดิษฐ์ตกแต่งได้มากมายนะครับ ผมจะใช้ทั้งหมด 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกเนี่ยนะครับ ผมจะเอามาสับเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ไปละลายผสมกับเนื้อเผือกนี่แหละครับ เราใช้ช็อกโกแลตส่วนแรกนะครับ 50 กรัมครับ นำเข้าไปละลายครับ ส่วนแรกละลายแล้วนะครับ นะฮะคนให้ white chocolate compound นะครับเนียนดีก่อนครับ พอเนียนดีแล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะทำต่อนะครับ ก็คือใส่เผือกบดนี่นะครับลงไปเลยครับ แล้วก็นวดให้เข้ากัน นอกจากเราจะปรุงรสด้วย white chocolate แล้วนะครับ เราจะเพิ่มกลิ่นหอมครับ วันนี้พลจะไม่ได้ใช้กลิ่นวานิลานะครับ แต่จะบอกว่ากลิ่นอัลมอนด์เนี่ยครับ เข้ากับเผือกได้ดีทีเดียวนะครับอัลมอนด์ตัวที่พลใช้เนี่ยถ้าเผื่ออ่านตรงข้างหน้าฉลากเขาจะเขียนว่า imitation นะครับก็คือว่าทำให้เหมือนกลิ่นอัลมอนด์นะครับกลิ่นอัลมอนด์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างแรง เราใส่แค่ประมาณครึ่งช้อนชาพอแล้วครับหอมแล้วครับ ไม่ต้องใช้เยอะนะฮะเวลาที่เราใช้กลิ่นที่คุณภาพดี แล้วก็นวดต่อครับ สำหรับตัว white chocolate ที่อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เมื่อกี้ผมสับไว้ก็จะเอาไปละลายเช่นกันครับ เตรียมถาด กระดาษไขนะครับช็อกโกแลตของเราร้อนดีแล้ว การคนก็จะทำให้เนียนดีนะครับ แล้วก็จะทำให้อุณหภูมิเนี่ยลดลง พอละลายดีแล้วนะครับ ผมจะใช้เป็นตัวแต่งนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ เราก็พักให้เย็นลง หรือถ้าเปิดใจร้อนก็นำไปแช่ตู้เย็นได้ครับ จะบอกว่าตัววุ้นของเราเนี่ยนะครับผ่านมาประมาณสัก 10 นาทีแล้ว เรามาต้มตัววุ้นนะครับ น้ำตาลทรายเราใช้100 กรัมครับ หลังจากที่น้ำตาลทรายละลายนะครับ เราจะเคี่ยวต่อสักประมาณ 5 นาทีนะฮะให้วุ้นของเราเนี่ย มีลักษณะเนื้อแน่นๆกรอบๆนะครับ เราจะเอาส่วนประกอบของเผือกครับ ตอนนี้เริ่มแข็งแล้วนะฮะเราจะปั้นเป็นก้อนๆครับ โดยที่ว่าคุณผู้ชมใช้ช้อนชานะครับตักขึ้นมานะครับ พอดีผมมีอันนี้เท่ากับ1ช้อนชาพอดี บานลักษณะนี้นะครับ เสียบไม้ กลมๆลักษณะนี้นะครับแล้วก็พักไว้ก่อนนะฮะ พอน้ำวุ้นเดือดนะครับเราเคี่ยวประมาณ5นาทีครับใช้ได้แล้วครับเรานำออกจากความร้อนคนนิดหนึ่งนะครับเวลาที่ร้อนมากๆนะครับเขาก็จะเคลือบได้บางแต่เราก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามเราจะเคลือบทั้งหมด2รอบเพื่อให้ได้วุ้นที่หนาๆครับเปลี่ยนมาใส่หม้อที่ไม่ร้อนก็ได้นะครับ โอเค ชุบวุ้นนะครับรอบแรกจะได้ บางเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องกังวล รอบแรกเสร็จแล้วนะครับเราอยากให้หนาขึ้นเราชุบรอบที่2ครับจะสังเกตนะครับว่ารอบที่2จะหนาขึ้นเยอะ เอาละครับเสร็จแล้วครับรอบที่2นะฮะวุ้นเริ่มที่จะเซตตัวแล้วนะครับ เอาละที่เหลือนะครับพอแห้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาดครับเราก็เอากรรไกรเนี่ยครับ ช็อกโกแลตของเราไม่ต้องพูดถึงครับแข็งไปเมื่อนานแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็ ปักลงไปครับก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับจนหมดตรงนี้นะฮะว้าวน่ารักน่าชังนะครับเป็นขนมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากลูกชุบและนี่ก็คือเผือกชุบครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับนอกจากที่เราจะรับประทานเผือกเป็นอาหารคาวหวานแล้วนะครับเรายังสามารถใช้เป็นยาได้ด้วยครับโดยการนำเผือกสดเนี่ยนะครับมาโขลกให้ละเอียดใส่น้ำมันงาลงไปเล็กน้อยนะครับเราสามารถนำมาใช้นวดตัวแก้อาการปวดเมื่อยหรือจะใช้ทาเป็นยารักษาแมลงสัตว์กัดต่อยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกับเมนูเผือกได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ ไม่ได้มีแค่เมนูเผือกนะครับแต่มีเมนูสร้างสรรค์อีกมากมายครับแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาด Subscribe พลพรรคนักปรุงนะครับกดตรงนี้เลยครับ